สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตุ๊ดอายวิวค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่สปันจ้า
และตอนนี้เรามาถึงที่เมืองน่านแล้ว เรากำลังอยู่หน้าวัดภูมินทร์ เรากำลังจะเข้าไปดูจิตรกรรมฝาผนังที่ชื่อว่ากระซิบรักบรรลือโลก และที่นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวน่าน ซุ้มลีลาวดี หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน เรากำลังขับรถไปสู่หมู่บ้านสปันผ่านถนนหมายเลขสาม
จริงๆก็คือความทรมานของการมาเที่ยวเขา นอกจากสวยแล้วก็คือ เมา หูอื้อแล้วหนึ่ง เราแนะนำคนที่จะมาก็คืออย่ากินอิ่มมาก
ก็จะอ้วก
<laughs> แน่นอน โอ้โห แซ่บมากเลย
무궁화 꽃이 피었습니다.
เธอดูดีๆทุกคน เธอเห็นไหมว่ามันเป็นหมอกค่อยๆมาหาเรา หรือใครเผาป่าปะวะ
และตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ รีสอร์ทของเรา ต่อเวลารีสอร์ท ณ หมู่บ้านสปัน
เดินเบาๆ ทุกคนต้องมา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือ มึงแต่งตัวมาข่าวเหรอ เอาดิเอาดีๆ จริงๆอ่ะ ต้องถามน้ำหนักพี่ด้วยเนอะรีสอร์ทเนี่ย ลืมบอก เดินเดินอยู่แล้วผลุดเลย <laughs> สองคนสองร้อยนะ
ที่นี่มีกี่ห้องอะตัวเอง
แปดค่ะ ตอนนี้สร้างได้แปดแต่คิด
แต่
อืม
ว่าอาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า ตอนนี้แค่แปดก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่
ไม่ทันแล้ว
คือไม่ได้จ้างคนแบบ
ใช่เพราะว่าดูแลเองค่ะ
ทำกันเองใช่ไหม เออ
พอดีคุณอา
เฮ้ย หรือว่าเราอ่ะ เราเราเรานี่มะ เราอยู่เป็นคนใช้เลยมะ เราเป็นแม่บ้านเลยดีกว่าเธอรับรองจะต้องดังเร็ว
อยู่เป็นแม่บ้านใช่เหรอ
อันนี้ห้องหนึ่งนะคะเออชาบูจะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งด้านด้านหน้าตรงนั้นนะคะ
ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวหนูจะเซตไว้ให้เลย
ได้ครับขอบพระคุณนะคะ
ได้ค่ะ
เธอว่าอันเนี้ยมันสามารถรับน้ำหนักเธอได้ไหม
ได้สิ
เธอลองสิ เธอทำประกันชีวิตหรือยัง เธอเบาๆนะ เธอกลิ้งไปมาสิ พอแล้ว พอแล้วพอ
เออ อุ๊ย
เป็นไงคะ
มันดีมากนี่ต้องพาผู้ชายมาเยอะๆนะ
อ่างเล็กไปเลย
เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด แอน แอนชิลี สกอตเคมิส ชุดราตรีของเธอได้รับแรงบันดาลใจจาก Aurora Night แสงสีเขียวยามค่ำคืน ที่ส่องประกายอันงดงามทำให้ผู้คนออกตามล่า เพื่อที่จะได้ยลโฉมแสงเหนือสักครั้ง
Her dress was inspired by Aurora Night.
เออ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  ลาลิซ่า
무궁화 꽃이 피었습니다.
ลงได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทตอนประมาณสองทุ่ม ก็จะมีความโรแมนติกนิดนึง เหมาะกับคู่รัก อันนี้เป็นชุดอาหารเย็นนะครับที่เราจะได้รับจากการที่เราจองห้องแล้วก็เป็นอาหารเย็น
ใช่ทุกคนคือเหมือนได้เซตทุกคนจะได้เซตนี้หนึ่งเซตตอนเย็น
หนึ่งถามว่าอิ่มไหมเอางี้เอางี้ก่อน
ขอเพิ่มได้ไหมคิดตังค์เพิ่มก็ได้อะดูไม่อิ่ม
<laughs> เพราะว่านั่งรถแล้วกระแทกมาแบบ
โอ้หิวอ่ะฉันจะกินแล้วนะ
เออลุยดูไม่หิวเลยอ่ะมึงโยนซุกอย่างลงไป <laughs> เป็นไงไม่น่าเชื่อ
อืมอร่อยกินชาบูท่ามกลางหุบเขาที่สปัน
무궁화 꽃이 피었습니다.
ตื่นตอนเช้ามารับบรรยากาศที่สดชื่นกับหมอกจางๆ
สวยไหม มีผู้ชายฝั่งตรงข้ามเขากำลังมองเราอยู่ว่าเราสวยกระเทยก็จะมีความมโนคิดว่ามีผู้ชาย สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าอาหารเช้าเห็นไหม ที่นี่ก็จะมีความแบบ ฟุ้งฟิงมุงมิง สวัสดีค่ะต่อเวลายินดีต้อนรับนะคะ ไปตักข้าวต้มก่อน
무궁화 꽃이 피었습니다.
จ๊ะเอ๋